บายดีสบายดี
เลาะไปแล้วเดี๋ยวนี้
หาเห็ด
หาเฮ็ด
ใส่หม้องแล้วใส่รอให้เห็ดแล้วก็ใส่กระแตบเลย
โอ้เป็นในพานเฮ็ดเดี๋ยวนี้เนาะ
แม่น
เฮ็ดก็เฮ็ดกระด้างกันได้
เฮ็ดก็เฮ็ดกระด้างมาบ่ทันเขา เว้าเลยเอ่อกินขี้บ่ทันมา
อันน่ะ
ปลาคอกังก็มีได้
อืมตะ มันเว้นตาอยู่บนนี้นะ
บ่เว้นเลย
ก็ปูดอยู่ ป่าป่าไปเลยก็อันนี้ก็ป่าขม่อนบ่
เออแม่น
โอ้
โอ้ยควักใช่ไหมควักใช่ไหม
กี่ไปนำบ่
สมคบทางใหญ่สิได้มีแม่เลย
ได้อยู่ กราบทักทายสบายดีและกะสวัสดีทุกๆท่านที่ติดตามและกะฮับส้มเป็นกำลังใจให้กับซองบ่าวเพชร มื้อนี้กะยังอยู่ป่าคือเก้าคืออยู่ป่ามื้อนี้กะเฮากะสิได้ออกไปหาเสื้อม่องก่อน ไปเสื้อม่องกับเบาทองเพิ่น พอดีว่าเพิ่นเว้าน้ำเลิกบิก้าลงผู้เดียวก็เลยไปน้ำเดียวบัดนี้นะมองกะ จักจักด่างเนาะมองเบาทองเพิ่น คอยกะหลังจากที่เสื้อม่องแล้วแล้วกะพาเดี๋ยวแยกย้ายเดี๋ยวออกไปหาอยู่หากินหาลัดแรงเข้ามานะ เข้ามาเสื้อบอน แต่ตอนเสื้อมองก็ไปน้ำเดียวคือเอาละเพราะว่าเวลาเขาลงน้ำนี่มันต้อง สองคน ก็ยังดีนะเป็นผู้เดียวนะ บางที่ เว้าบีได้นะบางที่ เป็นแบบพก บีแข้งปั้นพี่เรือนี่ก็อันตรายนะลงน้ำนะ กับน้ำเลิกก็มีกล้าลงได้แต่ละคนก็ได้ มื้อนี้ก็คือฝนสิตกอีละ ครึ้มอยู่ จุดที่ซุ่มเฮานอนกับจุดที่จะไปเสื้อมองนี่ก็ ถือว่าไกลอยู่ได้ เกือบประมาณลักพุละ ย่างไปก็ได้ พอแต่มาฮอนนี้เจอเบาไก่แนวเลอนี่
โอ้สบายดีสบายดี
เลาะไปแล้วนี่
หาเห็ด
หาเห็ด
ใส่หม้องแล้วใส่รอให้เห็ดแล้วก็ใส่กระแตบเลย
โอ้เป็นในพานเห็ดเดี๋ยวนี้เนาะ
แม่น
เห็ดก็เห็ดกระด้างกันได้
เฮ็ดก็เฮ็ดกระด้างมาบ่ทันเขา เว้าเลยเอ่อกินขี้บ่ทันมา
อันน่ะ
แล้ว
เนี่ยเลยว่าคอยกะว่าอยู่มาเสื้อมองเจ้าเสื้อเมื่อแล้วอยู่นี่นะ
เกือบสุดซ้ายเลยได้
เกือบสุดสายโอ้เห็นค่อยเห็นนี่ค่อยฮุบขี้เยอะเสื้อเลย
บาดดอกอย่าไปเห็นนั่นได้
ยกค่อยไม่มีบอลเสื้อเด้เจ้าเสื้อหมดแล้ว
เออใส่หมดแล้ว
บ่ซัดละทางที่ดีค่อยฮื้อมองเจ้าขึ้นละกูเสื้อไม้ไว้
อ่า
มัดจุกไว้แล้วก็เอามองค่อยนี้ลงแท่น ได้บ่
โอ้ยบ่ได้แล้ว
มองข้างล่างนี่มันใส่สมข่อยมัน
นั่นแหละยังว่าใส่หมดละเห็นได้ ตัวมันไหน
มาจากมือแล้วนี่
หากะมานี่
หากะมานี่เออ
มาเลยก็
นกน่ะค่อยเอามาแล้วนกนะ
นกนั่นได้ สมพ่อหลอกไปบ่ได้ยัง
เดี๋ยวบัดนี้ก็สิได้ลงหาเสื้อมองก่อน มองก็จักว่าทีมงานนี้เซอร์หมดแล้วจักคือมีอีกทีมหนึงนะ นอนอยู่หมองนี้นะ คือมื้อนี้นี่คนขึ้นมาหลายเป็นพิเศษ แต่ละคนก็เงียนจุดมาหาปลา มองนี้เขาน่าจะท่านเซอร์เนาะ
เออมองนี่ก็
เออ มองนี้เด้อเมื่อวานนี้ป่าหลายเลยนี่นะเขาเห็นมองนี้นะป่า แคบนะเล็บผู้
โอ้ เขาคือพิษแล้วเขาบ่ใส่นะ
เออ เขาไปเซอร์มองนี้เนาะ แสดงว่า
ปลามันมานี่นะปลาเด้
เออป่ามันมาลิ้นน้ำแกงนี่นะซึมเฮากับสิได้เซอร์น่าจะได้เยอะดอกประมาณสองด่างหรือว่ากว่าก็ไปจักแล้ว เพราะว่าว่างนี้มันยาวเด้ นะสิได้เซอร์มองก็บัดนี้ ฮะ อืม โอ้ตายเลิกกะลิอันนี้ เบิ่งคือตื้นๆนะ
ไปว่าไปซื้อก่อน
หืม คอยกับกล้าไปอยู่บ่ดิ คือน้ำแถวนี้ลงนี่เลิกขนาด น้ำนี่ใสแต่บัดลงแล้วลิบ เห็นพื้นดินอยู่แต่เวลาเฮาย่างในย่างบิคุ้ง เลิกแห้งนะ เดี๋ยววันนี้ก็สิได้เลาะลงหาเสื้อมองทางเตอร์ผู้ใด เพราะว่าทางเหนือก็มีสองทีมงานเขาเซอร์และมองกะ ทางเตอร์พี่ยังไม่มีเพื่อเซอร์แต่จักมีว่างหรือไม่มีเท่านั้นละ โอ้แถวนี้นี่เป็นคุ้นๆเนาะ แถวเลยจะได้เก็บหมูนะ โอ้หมูถือมองก็ได้ หมูไปเลยถือมอง แถวนี้บ่ได้เก็บหมูนะโคโลอยู่นี่รถ โอ้ตกใจมันแล่นมาแต่พูดเนาะ มีอยู่บ่วังนี่ สิได้ออกหาลัดแรงอยู่บ่บุมื้อนี้ หาบ่ซื้อมองยะขนาดเลย เพราะว่ามีแต่บอนเขาซื้อก่อน คือมื้อวานนี่นะมีมีเพิ่นเลยได้ แต่ พอตกมามื้อนี้นี่ คนขึ้นหลายได้ เด้อหอยหมู หอยหมูใหญ่ ขี้ดินทรายเนาะ มีแม้ยามฝนนี่ห้อยเหยียบเท่าเริ่มมือก็มีลึบ
จังน้อยก็ดีมันแหละนี่
นี่หลังที่สองเลย คือพอทองเพิ่นเป็นผู้เชื่อ พอทองเพิ่นเป็นผู้ดึงไป บอนที่ซุมเฮาเสิร์ฟมองกระน้ำมีคอยเลิกไปเลยได้แถวนี้ก็ ถือหรือไม่ถือก็เดี๋ยวถ้าลุ้นเบิ่งมือเสาผู้ละมองก็ได้ เพราะว่า คือสิไปได้ยามตอนนี้ก็ได้ เสือแสข้ามคืนไว้เลย มองกาเซอร์ไปสามหลางนึงได้ แต่ทางบ่าวทองเพิ่นว่าสิไปเซอร์อีอยู่ทางพุ่นละอยู่ทางเทิงพุ คือจุดหมายเฮาสิมาเซอร์มองก็ไปเซอร์แถวว่างใหญ่แต่ก็ อ่าบ่ได้เซอร์ซ้ำ ได้เซอร์บอนเดลนึง ได้เซอร์ดังนึง แถวนี้นี่น้ำตื้น คือว้าวแล้วมันมี หลายทีมได้มาเซอร์มองมื้อนี้ก็ เห็นว่าเซอร์เฮาจักว่ามีคนนอนอยู่นี่นี่เฮาไปเซอร์บอนอื่นก็ได้เด้ เฮาไปเซอร์ มันมีหลายจุดอยู่จุดเซอร์มองนะ แต่มื้อนี้คือว้าวแล้ว ค้ำแล้วนี่ก็ มีท่านว่าเซอร์นั้นก็ได้ เข็นไปก็ค้ำมืดก่อน เดี๋ยวบัดนี้ก็สิได้หาเลาะ ตามป่าตามดงอีกก่อนมานี่ เลาะหานกหาพี่เด้อกินแรงก่อน จากสิได้หรือบ่ได้ได้นี่ก็ตะเว้นก็จะตกแล้วก็มานี่นะ ส่วนเบาทองกับเพิ่นก็ ไปเสื้อมองอี พอดีว่ามองยังมีหมด มันมีว่างคือๆนี่อีแต่ว่างไม่ใหญ่แล้วส่วนหลายนะ เข็นว่างใหญ่ไปส่วนหลายเขาเสื้อหมดแล้ว ซุมเฮาก็เลยหาเสื้อตามว่างน้อย ตอนที่ซุมคอยมานะ นกเหลืองหลายใช่ไหมนกเหลืองเป็นหมู่เลยตามกลางด่านนี่ ทางที่ซุมคอยมานะ แต่ขากลับจักสียังเห็นอยู่หรือบ่ได้เพราะว่า มานี่กะ เหิงเติบละกับหนึ่งมากะตะเว้นก็จะตกดินละ หาเลาะตามดงนี่ก็คือ ไปค้ำหลายก็ไม่ได้มื้อนี้นะเพราะว่า ลืมเอาหัวโคมเสื้อถงมาซ้ำ นี่มีอันเยอะนะ เห็นว่าเสื้อเฮาๆกลางดงบางที่ ในนึงในเลอนี่มันมีหูจักทางอ้อนะเห็นมันมืดนะ ตอนขาย่างไปซื้อมองกันนะ นกเหลืองแถวนี้และหลายนะ พอกลับมาจักสิเห็นหรือบ่ แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังไม่เห็นจักโตเลย มื้อนี้นี่หมดหวังแล้วทุกคนเลย คือสิบ่ได้เพิ่นดอกเพราะว่า ตะเวนตกดินเลยสิได้เลาะมาสบอนก่อน เดี๋ยวเอาไว้ มื้อหน้าแก้มือใหม่ เข็นสิเลาะไปต่อก็คือเว้าแหละ โหโคมกะ ไม่ถือมา ก็เลยตัดสินใจย่างเข้าเสื้อบอนก่อนบัดนี้ คืออยู่แถวนอกแถวกลางด่านกะ คือมันยังมีมืดปะเลย แต่เวลาเฮาเฮา แบบป่านี่เฮาดกนี่มัน มืดแล้วได้ เดินก็ขึ้นเลย เดินแจ้งทุกคนนะ เต็มโดงเลยทรงนี้ ผู้ดีค้ำกับผู้ดีเฮามาฮอตบอนพี่น้องเอ้ย ทางทีมงานก็ยังมีมาจากคนอยู่ ได้ยินเสียงเครียดมะนาวฮ้องนะ พอมาเบิ่งแล้วมันฮ้องมีหลาย มาฟังเสียงก็คือประมาณ สิบปลายโตนี่แหละ การกับบางทีกับมันอยู่หกก็น่าจะบ่เห็น ตอนดึกๆบางทีก็มันน่าจะฮ้องหลายกว่านี้ เดี๋ยวถ้าว่าฟังเบิ่งตอนดึกๆก่อน อันนี้คือฮ้องอยู่แคมบอร์ดนี่นะ สิได้มือทาทีมงานอยู่บอนพุ่นละ ทำอิฐว่าจะมาการเครียดมะนาวแต่กะ มันฮ้องมีหลายไปเลย ใครได้แต่ฟืนมันหลายอยู่มุงนี้นะ ว่าจะนึ่งข้าวผัด จกเบิ่งผัด ข้าวผัดข้าวเย็นทั้งหมดทุกคน คือมัน อ่อนโพดแล้วมันจะเหนียวก็เลย บิอุ่นนะเห็นอุ่นยามันกินไม่ได้ กินข้าวเย็นเอามื้อนี้นะ ทางทีมงานก็เข้ามาละเนี่ยเลยบ่าวคำสอนมานอยู่บ่
คือเก้ามันคือเก้าไปใส่น้ำได้กิน
โอ้
ก็คือสายบกและสายบกนี่ บ่ได้ยอมได้
มานป่าเนาะ
สายน้ำน่ะได้แน่นอนอืม ปลาน่ะได้มาชมนะ
อืม อันนี้บ่
อืม
ปลาซิวนี่บ่
อืม ปลาคอกังก็มีได้
อืมตะ มันเว้นตาอยู่บนนี้นะ
บ่เว้นเลย
<laughs> ก็ปูดอยู่ ปลาปลาไปเลยก็อันนี้ก็ปลาขม่อนบ่
เออแม่นบ้านเฮาเอิ้นบ่แม่นปลาซิวนะมองนะ
อืม ปลาขม่อนปลาซิวกับปลาซิวเข้าแล้วนะนี่ตัวนี้ปลาซิว แล้วก็มีอันนี้ได้ โอ้ เธอเบ็ดพร้อมหมดมันนี้นะ
เออ
เออปลาถือเบ็ดเองเนาะ
มันอืมงานก็มา
อ่าปลาเบ็ดเพิ่นก็ได้ ได้ปลากางใหญ่อีก แล้วก็ปลาดุก ปลาคอ ที่เลยดอกปลาดุกก็คือว่าสลางเห็ดเออนี่ <laughs> ปลาดุกตัวหนึ่งปลาคอสุดหลายนะนะ มื้อนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่เหลือแต่เบาท้องท่านได้เฮามา ห้องน้อยก็ดอก ห้องประหยัดก็ดอก
มองแบบขี้คานน่ะนะยังหลาย ยังเตาโฮมเดียวเด้ยังหลายอยู่
มาดึกๆมาผัดมิดนะแต่เก้าเสร็จ
เฮิง เฮิงพูน
ดึกเชอะ
ถ้ามันเต็มมันสีเขียวแล้ววะนี่นะ
อืม
แบตจะเต็มแล้วของคุณ
ของยาพี่เต็ม
มองไว้นี่ไหม
มองนี่
นี่มันมองปลาชีหรือมองตัวได้
มองไปจ้ะ
ปลาขมอด
ปลากระมอนปลาชีรอดหมด
ฮะปิดสิ่งเดียวเขาต่อเฮ้อนี่ ต่อเฮ้อห้าโตเพื่อเราปิดไว
เพื่ออะไรลายวะ
เพื่อเราปิดไว
มองไหนไปเชื่อว่างนี่ยันถืออยู่มองมองใหญ่นี่นะ
อะไร
ตัวนี้ ไปห้อยตึกห้อยติ้วน้อยเนื้อเขาไก่นอน
ว้าแล้วหากระสือที่กระเนาละ มันป่าถือมาตะบ้านบ่ซะ
ขับสวนเฮ็ดเอาปลาให้จ้ะ
เออถือมา
ลายหมดบ่คือเนาะ
ถือมาตะบ้านบ่
เออ
มีแม้นบ่สาป่าตามว่างแล้วเอามาซบซะนี่นะ
เอาไปแล้ว
ขับสอนเฮ็ดเอาปลานะ คือปลาซิวเนาะปลากระมอน
เหี้ยปลาขมอนตรงนั้นโตคือเคอะนึงนะ
ปลาเนี่ยมาเธอหน้ายังไปใส่ไปไปแต่โชงโมงไม่ไปเชื่อมองพุ่นนะ
มีท่านเนาะบ่อันเฮาไปมื้อนี้เฮาเว้ามีมีคนเด้
เลาะก่อนบ่
เดี๋ยว
เขาหากระขึ้นมั้ยนี่บ่
ปัดไปจะ
คน
เขาขึ้นมื้อนี้หลายคนขนาดรถไปทั้งเลยก็มีแต่คนโลด
อาจารย์ใส่ขึ้นมา
จะใช่กับมาบ่
มานำพนาดอนผูกขึ้นไป
โอเคปลากะปิดแล้วล่ะปลาน้อยก็ได้ซ้ำนี้ละ ส่วนปลาเยอะก็ค่อยจี้กินมาสองตัวละ
เข้านะมีว่ากลับนะ
เดี๋ยวสิมาโคปลาต้มก่อนบัดนี้คือคอยกะสิได้ต้มปลาแก้วได้ มื้อนี้ก็สรุปกับว่าไปแล้วแรงก็ไม่ได้ไปเลย คือไปแซมองแล้วก็มาน้อยเดียวด้วยก็ค้ำพร้อม ปลานี่เข็นยามนั้นนะขี้กระเดินหลายนะแต่ยามนี้น่าจะมีมีดอกเพราะว่ามันวิทยามขี้กระเดินตายแล้ว แต่เราก็ต้องได้ใส่เพื่อไว้ ตัวเลือกว่าเบ็ดเบ็ดค่านะ ตัวใหญ่นี่บ่ เออ ปลาคอตัวใหญ่นี่คือทางบ่าวสอนเพิ่นเว้า อ่า เบ็ดมันค่า ปลดเบ็ดไม่ได้แล้วค่าปลาป่าเลยโอเคปลาเขากะได้โคแล้วนะ กะสิประมาณนี้แหละตัวนี้เฮาสิเอาไปต้มกินแรง ประมาณ สี่ห้า โตหรือว่าหกโตละ อีกตัวนี้กะเฮากว่าสิได้เอาไปย่างข้าไว้ แต่ตัวนี้นี่ทีมงานว่าเยอะ เยอะจี้กินนะจี้กิน แล้วก็ เห็นเลยกะทางทีมงานเฮาสิเอ็ดปลาแดะ คือบ่าวทองเพิ่นเอ็ดปลาแดะนี่ เอ็ดเสือกระตุก
ตอนนี้ที่เห็นยำ
เดี๋ยวสิเอาหม้อไปค้างก่อนไปค้างเฮอน้ำฟดจะเอาปลาลง คั้นเกลือไว้พี่น้องเอ้ย นี่ เอิบเกลือ แล้วก็สิเอาไป อันนั้นไว้ก่อน คือปลากะไม่ได้หลายไปเลยได้เนื่องจาก อ่าถือเบ็ดเบ้าคำสอนแต่ซื้อ ส่วนหมองก็ยังไม่ได้ยาม อันนี้นี่ข้าอยู่พี่ได้อยู่ทำพี่ ปลานี่กะ เดี๋ยวแห้งกันละตัวนี้นะ เดี๋ยวสิมา อันนั้นก่อน มาค้างตื่มก่อน ส่วนที่แห้งก็ย้ายๆมาพี่ก็ได้ พอดีเลยสำกะ ระหว่างทาหม้อฟดก็เดี๋ยวสิไปหาเบิ่งมดส้มก่อน เอามดส้มเสื้อน้ำน้อยนึงแก้ข้าวพี่น้องเลย เพราะว่าเครื่องหอมผักพกผักเขาก็มีแต่กระเทียมโฮซิเคอร์ก็หมดละ เฮ็ดพี่เลอะอันนี้
โคป่า
โคปลาน้อย
อืม ขันเลยกินกับไปย่างข้าวไว้
โอ้ โหคันไดนี่ก็ขึ้นแบบระวังน้อยนึงทุกคน คือมันเยอะหักเลยได้นี่ คันนี้หักเลย อ่อนๆนึงได้ ไม้ก็เริ่มเดาะละเคยจะเป็นฟืนแล้วเดาะเบิ่งทรง จากอยู่ทางเลือหางมดสมก็ได้ หางมดสมก็ใครได้หาง่ายแถวนี้นะ โอ้หลายอยู่ได้หางใหญ่อยู่ได้ตัวนี้ก็ แต่เฮาสิเอาห้างน้อยๆนี่ก็พอนะเพราะว่า ไม่ได้เย็นส้มปะเลย เคเซอร์ลายก็ยันมันส้มโพด ห้างนี้น่าจะพอดี พอตะกลับมาแต่เอามาส้มหม้อกะฟดพอดีนะ กำลังเดือดเลย แต่สิได้เอาปลาซื้อแล้วบัดนี้
อืม
อย่าฟดผมโลด
อย่าเลย
เฝ้าหม้อกับผิงไฟไปนำเนาะ
มันหนาว
คือเราไปเหิบไปเลิกอะ ได้ป่งไปหากินข้าวแล้วบัดนี้ โอ้เดี๋ยวสิเอามาส้มซะก่อนบัดนี้ อืม มาส้มมีแม้มันอยู่บนนี้นะ
บ้าน
แกะเบิ่งดู
นอนแล้วอาโกยน้อยๆนึง
เออ อ่านี่ดิ พอแต่ว่ามี
ไปรู้บัดนี้
ห่างน้อยมีพ่อเนาะ
มีอะไรห่างง่าย
เออ โอ้
โอ้ยควักใช่ไหมควักใช่ไหม
จี้ จี้ไปนำบ่
สมครบนี่
แน่ ทางใหญ่สิได้มีแม่เด้อ
อืม ได้อยู่
โก้โก้โก้ผมไปนี่ ขอกลับไหม
หอยมาควิดไปจี้อีบัดนี้
เออ
สรุปแล้วน่าจะ ต้มสดน้ำก็ไปจักเบิ่งส่งเอามาส้มมาเสือหลายสำนี้ได้
สมสดบ่
เอ้ย เป็ดและยาแจ้วและมีหมดส้มเด้
อย่าโตวันเด้อารมณ์เป็นโตเลย
นะนะ
อ่าแล้วล่ะ
โอเคต้มกะสุกแล้วละบัดนี้ ไฟกะยอบพอดีเดี๋ยวมาก็มัน
บายหูได้เจ็บเจอได้
ได้อยู่
ไอ้โยง โอ้โหย คักแน่นี่เนาะ อืม โอ้ไอ้ตุ๊โต้ ปากก็ได้
เอาพอดีจำติด อืมขลุ่นแห้งคักสงสัยเมาเหล้าบ่ทองเลย กินเหล้าอึกเดียวหนึ่ง โอ้ย
อืม โอเคโทยปะเตะ
หิมหิมแตะ
อืม
หิมโถย
มื้อนี้
ต้มปลาก็เป็นตะกินขนาด อืมสดน้ำมึงก่อน อืม สุดยอดเลยแซ่บๆมาทุกคนมากินข้าวแรกน้ำเดียวบัดนี้
เอ้าคือว่าสามเมนบ่
การหนึ่งเฮระเบิด
เฮ้ละ
โอ้บอกเกตเอามือน้ำ
เอาว่า
โอ้
เลย
เมื่อเมื่อนาจะลักปล่อยตีรถเพิ่นแล้วแหละ
เออ ถ้ามันไปเสื้อการหนึ่งกับวงก็ได้ เอามากินข้าวแรกน้ำเดียวบัดนี้ โอ้หนังมันสงสัยพ่อเฒ่าเอาไปกินเมื่อลูกเคยเนาะว่าวิทย์เนาะลูกเคยเอาไปกินเมื่อแล้วหนังมัน
จะลูกเคยจะพอเท่าแล้วยันหยาดเดียวอยู่
เหม็น มันนังบ่แม่นบ่
เดี๋ยวรอบต่อไปนี่สิมกแม่นแก้วเฮอพ่อเฒ่าเลาะเปอะเฮอก่อน
ได้เร็วพอเท่าแน่
เออบ่ท้องสุดยอด
คักขนาด
อืม
เดี๋ยวมีน้ำอ้อยหน้าเติมนี่นี่
ฮะ สี่จอก
ผู้
สี่ฟอง
นั่นเลยอันนี้ เอาเต็มแล้วนะ
หาก่อนพี่น้องเอ้ยฮะ
ที่สร้างเอาเต็มในที่จริงนะ เราอันน้ำอ้อยหน้าเพิ่นมดแล้วนะ เขาก็เลยเว้าได้เห็นว่าเสื้อมันยังหลายคนก็มีเว้าดอก
ย่างคือเดียว
อืม
กินข้าวเย็นเนาะโยง
กินข้าวเย็นแล้วมันจังดี
ข้าวเฮาอยู่หันเด้อเอาออกมาแล้ว
อ๋อ เออ เดี๋ยวจะข้าวเจ้าแล้วบัดนี้
นั่นไง
เออหมดหมดเลย
เหมือนข้าวก็ได้อยู่สองคืน
ได้สองคืนบ่
ได้อยู่สองคืนนะ
ข้าวหมดก่อนจังเมื่อเนาะ
มาก่อนนี่สองคนก็เกต เกตลืมเขา มาแล้วว้าวแล้ว พอเขาน้อยเทาะนี่มา มาเธอเดียวนึ่งเธอเดียวแล้วเลยเขา
อ๋อ
กินจะทำมือมือสองคน พอสุดท้ายมีมดเขาอะ นี่
หลายโพดเนาะ
หลายโพส
ก่อนรถ
อันนี้เชื่อ
ครับ
รู้สึกว่าผู้ดีกินข้าวแซ่บนะ สูตรกับบี้ป้าฮอตโบงพู้นแหล้ว
แบบนี้อยากกินข้าวแซ่บ กินยากก็มี
กินหลายก็บ่ดีอันนี้ มันเมา โอเคหลังจากที่ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็สิได้หา อาบน้ำพักผ่อนก่อนบัดนี้ ไปหาอยู่หากินมื้อนี้ก็มีข้อเยอะมานไปเลยได้แต่ดีที่ทีมงานเฮาไปเซอร์มอง ป่าน้อยแล้วก็เซอร์เบ็ดแต่เพิ่นการลบมาก็มานอยู่ ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินมื้อนี้ก็ คอยก็สิได้หาพักผ่อนก่อนบัดนี้ สั้นคลิปนี้ก็สิได้ขอทายทุกท่านเบิ่งส่ำนี้เลยก็ขอขอบมกขอบเจอหลายๆที่เข้ามาติดตามและก็รับชมเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวเพชรเดี๋ยวคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบมกขอบเจอหลายๆสำหรับการรับชมตั้งแต่ต้นจนจบและก็รับชมเบิ่งโฆษณาให้กับ ช่องบ่าวเพชร